เล่าเรื่องลี้ลับชุดที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ธรรมนิยายอัตตชีวประวัติหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม ตอนที่เจ็ดสิบแปด ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วหลวงพ่อแพรและท่านพระครูก็เตรียมไปชมวัดกระเนยะ โดยพระนักศึกษาจากประเทศไทยที่มาศึกษาพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกาเป็นมัคคุเทศก์ พระนักศึกษาคณะนี้มีด้วยกันห้ารูป หัวหน้าก็คือพระครูบุญมี ซึ่งมาศรีลังกาก่อนรูปอื่นๆ ขณะนี้กำลังเรียนปริญญาเอก ภิกษุทั้งห้ารูปจำพรรษาณเมืองโคลัมโบ โดยแยกย้ายกันอยู่ตามวัดต่างๆ วัดละหนึ่งรูปบ้างสองรูปบ้าง เมื่อทราบว่ามีคณะเดินทางมาจากประเทศไทย ก็จะมาช่วยกันเป็นมัคคุเทศก์ให้ ออกจากอารามที่พักภิกษุชาวไทยเจ็ดรูป ก็ตรงไปยังโรงแรมที่คฤหัสถ์ทั้งแปดคนพักอยู่ การเดินทางใช้รถบัสขนาด ยี่สิบห้า ที่นั่ง ซึ่งบริษัทการท่องเที่ยวได้ติดต่อเช่าไว้ ให้สำหรับเป็นพาหนะตลอดระยะเวลา สี่ วัน ที่พำนักอยู่ในประเทศนี้ นอกจากโชเฟอร์ซึ่งทำหน้าที่ขับรถแล้วก็มีเด็กหนุ่มอีกสองคนคอยดูแลรับใช้ระหว่างการเดินทาง คนทั้งสามล้วนเป็นชาวสิงหลและก็นับถือพระพุทธศาสนา ส่วนพวกทมิฬหินชาตินั้นนับถือศาสนาฮินดูและมักทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อชาวพุทธ เมื่อคฤหัสถ์ขึ้นมานั่งในรถเรียบร้อยแล้ว พระครูบุญมีก็สั่งให้คนขับเคลื่อนรถออกจากโรงแรมตรงไปยังวัดกระเนยะ ท่านพูดภาษาสิงหลได้แคล่วคล่องกว่าภิกษุอีกสี่รูป สมภารวัดป่ามะม่วงพยายามฟังและก็พอจับใจความได้บ้าง เพราะเคยเรียนภาษาสิงหลจากหลวงปู่นาควัดระฆัง ขณะรถวิ่งไปตามถนนเลียบชายฝั่งทะเล พระครูบุญมีก็ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์บรรยายให้ความรู้แก่คณะเดินทาง ประเทศศรีลังกาเป็นเกาะเล็กๆอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย มีประชากร สิบ ล้าน ซึ่งก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศไทย เพราะไทยเราช่วงนั้น มี ยี่สิบห้า ล้าน ชาวลังกาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มคนสิงหลซึ่งคนกลุ่มนี้นับถือพระพุทธศาสนา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกทมิฬที่เราเรียกกันติดปากว่าพวกทมิฬหินชาติเป็นปฏิปักษ์กับกลุ่มแรกคนทมิฬนับถือศาสนาฮินดูพวกที่นับถือพระพุทธศาสนามีประมาณร้อยละหกสิบแปดของประชากรทั้งหมดร้อยละสิบห้าเป็นฮินดูที่เหลือก็เป็นคริสต์กับอิสลาม ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้วของเรามีชาวพุทธถึงร้อยละเก้าสิบเจ็ดแต่รัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติไว้ให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติผิดกับศรีลังกาที่เขายกย่องพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติโดยมีกฎหมายรับรองอย่างถูกต้องก็ขอฝากพวกท่านนำไปคิดด้วยว่า เราควรจะมีการรณรงค์ในเรื่องนี้กันหรือไม่ หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยก็ทรงมีรับสั่งว่า ควรอย่างยิ่งค่ะในฐานะที่ฉันเป็นนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยฉันจะรับเรื่องนี้ไปดำเนินการ หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยทรงมีรับสั่งสมภารวัดป่ามะม่วงก็ช่วยเสริมว่า ขออนุโมทนากับโยมหม่อมเจ้าอาตมาเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้เพราะบรรพบุรุษของไทยเรา นับถือพระพุทธศาสนามาโดยตลอดและพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ ถ้าเช่นนั้นที่เราเรียนกันในวิชาหน้าที่พลเมืองว่าประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติก็ผิดกฎหมายมาโดยตลอดนะสิครับแบบนี้น่าจะดำเนินการทางกฎหมายกับคนที่เขียนตำราโทษฐานหลอกลวงประชาชน นายสมพรผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกยุวพุทธิกะสมาคมแห่งประเทศไทยออกความเห็นบ้าง เขาเป็นผู้เดียวที่พาภรรยามาด้วย นอกนั้นมาเดี่ยวคือถ้าสามีมาภรรยาก็ไม่มาถ้าภรรยามาสามีก็ไม่มาเพราะคิดกันรอบคอบแล้วว่าถ้าเกิดเครื่องบินตกก็ยังมีคนหนึ่งอยู่เลี้ยงลูกทว่านายสมพรกับภรรยาคงลืมคิดเรื่องนี้จึงมาคู่ กลับไปนี่ดิฉันจะนำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชเพื่อขอพระราชวินิจฉัยจากพระองค์ท่าน อาจารย์เนื่องอิ่มสมบัติผู้อาวุโสที่สุดในคณะพูดขึ้น อาจารย์เป็นโยมอุปถากของสมเด็จพระสังฆราชมาตั้งแต่พระองค์ยังเป็นสมเด็จวัดราชบพิตร ท่านพระครูบุญมีก็สรุปว่า ดีจะโยมช่วยกันคนละมือคนละไม้เพื่อพระพุทธศาสนาของเราจะได้ยืนยงคงคู่ประเทศไทยตลอดไป แล้วพระครูบุญมีท่านก็บรรยายต่อไปว่า ประเทศศรีลังกามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกับประเทศเรา นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเป็นผู้หญิงชื่อนางสิริมาโวบันดานายเก เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของโลก ดำรงตำแหน่งสมัยแรกระหว่างปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสี่ หลังจากนายกรัฐมนตรีคือนายบันดารานายเก ผู้เป็นสามี ถูกพระชื่อโสมารามเถระ แห่งวัดโบเรลายิงตายเมื่อปี สองพันห้าร้อย นางสิริมาโวก็ได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนทันที ปัจจุบันนางสิริมาโวดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่สอง ศรีลังกามีเมืองหลวงชื่อโคลัมโบ คือเมืองที่พวกเราอยู่กันนี่แหละ นอกจากนั้นก็ยังมีเมืองหลวงในอดีตอีกสามเมืองคืออนุราธปุระ ซึ่งมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระภิกษุณีสังฆมิตาพระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงนำกิ่งมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาประเทศอินเดีย เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก ซึ่งนับถึงเวลานี้ก็ สองพัน กว่าปีมาแล้ว เมืองหลวงแห่งที่สองก็คือโปโลนบุระ เมืองนี้ก็มีสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา แต่คณะของเราคงจะไม่มีเวลาแวะชม เพราะว่าเวลาจำกัด เมืองหลวงแห่งที่สามก็คือสิริรัตนปุระ หรือว่าเมืองแคนดี้ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามกำหนดการท่านจะไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้จึงเดินทางกลับประเทศไทย ขณะนั้นรถบัสก็ได้แล่นมาถึงวัดกระเนยะ และก็จอดยังลานจอดรถ เมื่อพระสงฆ์เจ็ดรูปกับคฤหัสถ์ทั้งแปดลงจากรถแล้ว พระครูบุญมีก็เดินนำคณะเข้าไปชมวัดพร้อมกับทำหน้าที่บรรยายด้วย ประมาณปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย พวกทมิฬหินชาติก็ได้จับพระเณรมาขังไว้ที่วัดนี้ พวกเขาต้องการจะทำลายล้างถอนรากถอนโคนให้พระพุทธศาสนาหมดไปจากศรีลังกา ได้ฆ่าพระเณรไปเป็นจำนวนนับหมื่นหมื่นรูป ยังผลให้สมณวงศ์ในลังกาสูญสิ้นไป เหลือแต่สมณเณรรูปหนึ่งซึ่งท่านหลบภัยเข้าไปอยู่ในป่า และกลับออกมาเมื่ออายุห้าสิบเศษ นับเป็นเณรที่อายุมากที่สุด พระเจ้ากิติสิริราชสิงหะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ของศรีลังกาในเวลานั้น ได้ส่งทูตมายังกรุงศรีอยุธยา ทูลขอคณะสงฆ์ไทยไปทำการบรรพชาอุปสมบทให้กับชายศรีลังกา ซึ่งขณะนั้นตรงกับแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ พระองค์ทรงมีรับสั่งให้สมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้ทรงเลือกพระเถระที่จะส่งไปยังศรีลังกา สมเด็จพระสังฆราชทรงเลือกพระอุบาลีเถระเป็นหัวหน้า สมณทูตนี้เดินทางโดยเรือของฝรั่งชาติฮอลันดา มีพระภิกษุสามเณรเดินทางมาด้วย ยี่สิบห้า รูป เป็นพระ สิบแปด รูป สามเณรเจ็ดรูป ใช้เวลาเดินทาง หนึ่งเดือนกับ ยี่สิบเอ็ด วัน แต่หลักฐานทางศรีลังกาบันทึกไว้ว่าใช้เวลาเดินทาง ห้า เดือนกับ สี่ วัน อาตมาก็ไม่ทราบว่าหลักฐานฝ่ายไหนถูกต้อง เพราะเกิดไม่ทัน ผู้ทำหน้าที่บรรยายพูดติดตลก นายสมพรก็ออกความเห็นว่า ผมว่าเราเป็นคนไทยก็ต้องเชื่อหลักฐานฝ่ายไทยไว้ก่อนดีกว่า ท่านพระครูบุญมีก็สนับสนุนว่า อาตมาก็คิดอย่างนั้น เพราะคนศรีลังกาก็เชื่อหลักฐานฝ่ายเขา คณะของท่านอุบาลีก็ได้มาอุปสมบทสามเณร ที่มีอยู่รูปเดียวที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งขณะนั้นท่านอายุ ห้าสิบสี่ ชื่อสามเณรสรนังกร ท่านจึงเป็นภิกษุลังการูปแรกที่ได้รับการอุปสมบทจากคณะสงฆ์ไทยในวันเพ็ญเดือนแปดพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบหก คณะสงฆ์ไทยชุดนี้อยู่ศรีลังกาประมาณ สี่ ปี ได้อุปสมบทชาวลังกาเป็นภิกษุกว่า หกพัน รูป ชาวลังกาเรียกสงฆ์นิกายนี้ว่าสยามวงศ์หรืออุบาลีวงศ์ พระอุบาลีได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสยาโมปาลีมหานิกาย ซึ่งชื่อนี้มาจากคำว่าสยามสนธิกับอุปาลี พฤษอุเป็นโอ จึงเป็นสยาโมปาลี ส่วนมหานิกายแปลว่านิกายใหญ่ เมื่อคณะที่มาจากประเทศไทยชมวัดและก็สักการะพระพุทธรูปในวัดเสร็จสรรพเรียบร้อย มัคคุเทศก์ก็แจ้งว่าเหลือเวลาอีกสองชั่วโมง ให้ซาวเสียงกันว่าจะไปชมสวนสัตว์ หรือจะไปชมวัดเจดีย์กลวงที่กะลุตระ พระนักศึกษาสี่รูปรีบให้ข้อมูลว่าควรจะไปชมสวนสัตว์ เพราะจะได้ดูช้างเต้นระบำและมีการแสดงของสัตว์นานาชนิด ซาวเสียงกันแล้วปรากฏว่าผู้ต้องการไปวัดเจดีย์กลวงมีเพียงสามเสียง คือท่านพระครูหม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยและก็อาจารย์เนื่อง อีกหกเสียงต้องการไปชมสวนสัตว์ ส่วนหลวงพ่อแพรไม่ยอมออกเสียง โดยให้เหตุผลว่าถ้าเสียงเท่ากันจะทำให้ยุ่งยากท่านจึงจำต้องนอนหลับทับสิทธิ์ พระครูบุญมีพูดกับหลวงพ่อแพรว่า เป็นนั้นว่าเราจะไปชมสวนสัตว์กันนะครับหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีก็บอกว่า ไปไหนก็ไปกันฉันไม่ขัดข้อง พระหัวหน้ามัคคุเทศก์ภิกษุวัยสี่สิบเต็มจึงนำคณะไปขึ้นรถ บอกคนขับให้มุ่งหน้าไปยังสวนสัตว์ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองโคลัมโบ ยี่สิบนาทีให้หลังรถบัสก็มาจอดหน้าสวนสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดของศรีลังกาก่อนลงจากรถพระครูบุญมีเตือนว่า สวนสัตว์กว้างขวางมากพยายามอย่าแตกกลุ่มประเดี๋ยวจะหลงแต่ถ้าใครเกิดหลงก็ให้เดินกลับมาที่รถจำเลขทะเบียนรถไว้หรือถ้าเกิดหารถไม่เจอก็ให้ไปพบกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติซึ่งเป็นสถานที่จัดประชุมองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกเข้าใจตามนี้แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าและเชิญญาติโยมลงจากรถได้เราจะต้องเดินเข้าไปอีกประมาณสองร้อยเมตรอย่าลืมเกาะกลุ่มกันให้ดีนะจะได้ไม่หลง จากนั้นภิกษุเจ็ดรูปกับคฤหัสถ์ทั้งแปดก็ลงจากรถและก็เดินตรงไปยังประตูสวนสัตว์ซึ่งอยู่ห่างจากที่จอดรถประมาณสองร้อยเมตร สองข้างทางเป็นบ้านคนท่านพระครูสังเกตว่าบ้านแต่ละหลังมีธงปักอยู่ที่หน้าบ้านบ้านละหนึ่งอันบ้างสองอันบ้างถ้าหนึ่งอันจะเป็นธงฉับพรรณรังสีถ้าสองอันก็จะเป็นธงฉับพรรณรังสีอันหนึ่งธงรูปสิงห์อันหนึ่งจึงขอคำอธิบายจากพระครูบุญมี ท่านก็อธิบายว่า บ้านที่ปักธงสองอันเป็นสัญลักษณ์ว่าเจ้าของบ้านเป็นชาวพุทธธงฉับพรรณรังสีเป็นธงชาติของศรีลังกาส่วนธงรูปสิงห์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศศรีลังกาพระมัคคุเทศก์อธิบาย เดินกันไปได้ประมาณห้าร้อยเมตรท่านพระครูก็เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหันจึงบอกพระครูบุญมีว่า ท่าน ท่านพระครูช่วยพาผมไปห้องสุขาหน่อยผมปวดท้องเหลือเกินสงสัยโรตีทำพิษ เมื่อเช้าท่านฉันโรตีไปสามแผ่นเพราะไม่มีข้าวให้ฉันท้องท่านคงจะไม่คุ้นเคยกับอาหารแขกกระมังพระครูบุญมีก็บอกว่า ผมไม่ทราบว่าห้องสุขาอยู่ที่ไหนเพราะผมเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งที่สองเมืองแขกหาห้องสุขายากเสียด้วยสิถ้ายังไงท่านกลั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันผมจะรีบพาคณะไปดูการแสดงของช้างนี่ก็จวนเวลาแล้ว พระครูบุญมีไม่เห็นเป็นเรื่องสำคัญทั้งยังบอกคณะให้เร่งฝีเท้าด้วยเกรงจะพลาดชมการแสดง เห็นเพื่อนบรรพชิตไม่สนใจใยดีในทุกสุขของท่านเช่นนั้นท่านพระครูก็นึกถึงเสด็จพ่อคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงคำสอนของพระองค์ อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา ท้องของท่านปั่นป่วนหนักขึ้นจนดูเหมือนว่าจะกลั้นต่อไปไม่ไหวแล้ว ท่านพยายามทำจิตให้สงบด้วยการกำหนดปวดท้องหนอปวดท้องหนอ หากสิ่งที่อยู่ในท้องไม่ยอมสงบด้วยท่าทางมันดื้อรั้นดึงดันจะออกมาดูโลกเสียให้ได้เดี๋ยวนั้น ภิกษุวัยสี่สิบสามทุกสุดจะทน หากก็พยายามนึกถึงคำสอนของเสด็จพ่อ อะไรนะที่เกี่ยวกับทุกข์อ๋อ นึกออกแล้วอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้าหน้าสองร้อยยี่สิบเอ็ด น่าแปลกที่ท่านจำได้ทั้งที่ปวดท้องอยากถ่ายแทบใจจะขาด การเกิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การไม่เกิดเป็นเหตุให้เกิดสุขเมื่อมีการเกิดเป็นอันหวังได้ทุกนี้คือความหนาวความร้อนความหิวความกระหายอุจจาระปัสสาวะสัมผัสไฟสัมผัสท่อนไม้สัมผัสศาสตราเมื่อมีการเกิดเป็นอันหวังได้ทุกนี้ ท่านพระครูได้รู้ตระหนักด้วยตนเองในบัดนี้แล้วการเกิดเป็นทุกข์จริงหนอเราจะต้องเพียรพยายามปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานจะได้ไม่ต้องมาเกิดอีกโธ่เอ้ยนี่แหละหนออุจจาระก็เป็นทุกข์เพราะมัวคิดกังวลเรื่องนี้ท่านจึงเดินรั้งท้ายท่านเห็นว่าคนอื่นๆเดินทิ้งท่านไปไกล จึงคิดเดินกลับเพื่อที่จะหาห้องสุขาได้พอเดินกลับได้ไม่นานก็หันกลับไปทางทิศทางเดิมเดินตามเข้าไปอีกเมื่อเห็นว่าท่าทางจะไปไม่รอดก็หันหลังกลับอีกเลยเดินไปเดินมาอยู่อย่างนี้ จนเหงื่อแตกท่วมใบหน้าปวดจนหน้าเขียวหน้าเหลืองเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะรู้ว่าทุกข์เพราะอุจจาระนั้นเป็นยังไงนี่ถ้าหากโดยสารเรือโยงมาก็พอจะหากระบุงโกยครอบศีรษะและก็นั่งถ่ายท้ายเรือได้แต่นี่มันเป็นเมืองแขกจะไปหากระบุงโกยได้จากที่ไหนทำอย่างไรดีหนอและแล้วท่านก็นึกได้ว่าควรจะทำอย่างไร โยมยายเคยสอนว่าคนทำความดีจะร้อนถึงพระอินทร์ส่วนคนทำความชั่วจะร้อนถึงยมบาล ท่านทำแต่ความดีน่าจะร้อนถึงอาจพระอินทร์บ้างว่าแล้วจึงยืนนิ่งสำรวมจิตมือทั้งสองยกขึ้นในท่าประนมแจ้งข่าวแก่พระอินทร์ว่า ข้าแต่ท้าวสักกรินเทวราชข้าพเจ้าชื่อพระครูเจริญเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง กำลังทุกข์ทรมานด้วยการปวดท้องจะคลอดบุตรขอท่านได้โปรดช่วยข้าพเจ้าได้คลอดโดยสะดวกด้วยการหย่อนส้วมลงมาให้หากท่านทำให้ข้าพเจ้าต้องคลอดบุตรออกมาเลอะเทอะเปรอะเปื้อนจนต้องอับอายขายหน้าข้าพเจ้าจะไม่สร้างส้วมอีกต่อไปจะกลับไปทุบส้วมที่วัดทิ้งให้หมดแต่ถ้าท่านช่วยให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ในคราวนี้ข้าพเจ้าก็จะไปสร้างส้วมเพิ่มอีกยี่สิบห้อง ชรอยพระอินทร์จะทรงทราบจึงทรงหาวิธีสงเคราะห์แต่ไม่ใช่ด้วยการหย่อนส้วมลงมาตามที่ท่านขอเพราะไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ นายรัตนโคตเสนา ข้าบดีแห่งเมืองโคลัมโบนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในบ้านเกิดร้อนอกร้อนใจจนมิอาจทนนั่งอยู่ได้เครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำก็ไม่สามารถดับความร้อนที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันจึงวางหนังสือพิมพ์แล้วก็เปิดประตูออกมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน มองออกไปยังถนนฝั่งตรงข้ามเห็นภิกษุรูปหนึ่งเดินกลับไปกลับมาท่าทางร้อนรนผิดปกติจึงเดินเข้าบ้านมาหยิบกล้องส่องทางไกลส่องไปดูเพื่อต้องการทราบเหตุผลว่าท่านเดินกลับไปกลับมาทำไมครั้นเห็นหน้าท่านชัดเจนก็รู้ทันทีว่าท่านกำลังมีทุกข์อย่างหนักจึงเดินข้ามถนนไปหาส่งภาษาสิงหลถามว่า พระคุณเจ้าท่าทางร้อนรนนะครับเหงื่อท่วมตัวเลยนิมนต์สรงน้ำที่บ้านผมก่อนเถอะ แล้วท่านก็เดินนำมายังบ้านของตนท่านพระครูพอจะเข้าใจที่เขาพูดจึงเดินตามบุรุษนั้นไปทันทีในใจคิดว่าท้าวสักกะเทวราชช่วยเราแล้วครั้นถึงบ้านบุรุษก็ชี้ไปที่ห้องน้ำพร้อมกล่าวเชื้อเชิญ นิมนต์สรงน้ำให้หายร้อนก่อนนะครับนี่ก็จวนเพลแล้วกระผมขอนิมนต์ฉันเพลที่บ้านนี้เพื่อเป็นสิริมงคล ท่านพระครูดีใจเหมือนได้แก้วท่านกล่าวคำขอบใจบุรุษผู้นั้นด้วยภาษาสิงหลซึ่งเพิ่งนึกออกได้พอดีแล้วจึงเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำ แม่เจ้าโว้ยส้วมพระอินทร์ปูพรมและก็ติดแอร์อีกด้วย ท่านมองไปรอบๆห้องขนาดสามคูณห้าเมตรซึ่งตกแต่งไว้อย่างสวยงามอ่างล้างหน้าสะอาดสะอ้านเป็นเงาวาววับมีแจกันใส่ดอกกุหลาบสีเหลืองจำปาและก็มีหนังสือพิมพ์วางอยู่บนหิ้งที่ราวพาดผ้าก็มีผ้าอาบและผ้าเช็ดตัวพาดอยู่แสดงว่าบ้านนี้คงจะมีพระสงฆ์ไปมาหาสู่อยู่เป็นประจำเจ้าของบ้านจึงนำผ้าอาบและผ้าเช็ดตัวมาแขวนไว้ในห้องน้ำ ตอนเดินเข้ามาท่านมั่นใจว่าต้องเป็นบ้านชาวพุทธเพราะเห็นธงปักอยู่ที่หน้าบ้านสองอันเดินเข้าไปนั่งยังโถส้วมซึ่งสะอาดปราศจากกลิ่นและจึงบอก บุตรในครรภ์ว่า ลูกเอ๋ยพ่อจะคลอดเจ้าละนะเชิญออกมาได้พระอินทร์หย่อนส้วมลงมาให้เราแล้ว ทว่าบุตรในครรภ์ที่ทำท่าว่าจะคลอดกลางถนนกลับนอนนิ่งไม่ไหวติง ทั้งอาการปวดเมื่อสักครู่ก็หายไปราวกับปลิดทิ้งท่านพระครูรู้สึกฉิวนิดๆจึงต่อว่าต่อขาน ทีอย่างนี้ล่ะก็ไม่ยอมออกมาดูโลกยังไงยังไงข้าก็ไม่เชื่อใจเองต้องพยายามทำให้เองออกมาให้จงได้ ท่านใช้ความพยายามอยู่สักพักบุตรในครรภ์ก็คลอดออกมาแต่โดยดีไม่ต้องมีหมอตำแยจากนั้นจึงสรงน้ำซึ่งมีทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นให้เลือก เสร็จเรียบร้อยแล้วจึงนุ่งห่มผ้าสามผืนหยิบหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษมาพลิกๆดูแล้วก็วางไว้ที่เดิมเมื่อท่านเปิดประตูออกมาก็เห็นเจ้าของบ้านและภรรยาเตรียมอาหารไว้แล้ว นิมนต์ฉันเพลครับ จากนั้นพระคุณเจ้าจะไปไหน ผมก็จะขับรถไปส่ง เขาแสดงความมีอัธยาศัยไมตรีอันดียิ่ง ท่านพูดด้วยภาษาสิงหน แม้เสียงจะฟังดูแปลงๆ หากบุรุษนั้นก็เข้าใจ ท่านบอกว่า อาตมาจะไปประชุมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติ หากบุรุษนั้นก็เรียนท่านว่า ผมก็ต้องไปประชุมที่นั่นเหมือนกัน เริ่มประชุมตั้งบ่ายสองโมง นิมนต์ท่านฉันเพลแล้วก็จำวัดสักหนึ่งชั่วโมงแล้ว ค่อยไปก็ทัน นิมนต์ครับ แล้วเขาจึงกล่าวคำถวายสังฆทานเป็นภาษาบาลี ให้ภรรยาว่าตาม จากนั้นสองสามีภรรยาจึงช่วยกันประเคนภัตตาหาร ภิกษุอาคันตุกะพิจารณาอาหารแล้วจึงลงมือฉัน เมื่อฉันเสร็จท่านก็กล่าวอนุโมทนาคาถาด้วยภาษาบาลี สนทนากับเจ้าของบ้านพอสมควรแล้ว เขาจึงนิมนต์ให้ท่านพักผ่อน ปกติเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านไม่จำวัดตอนกลางวัน แต่สำหรับวันนี้ท่านควรจะทำตามที่โยมเขานิมนต์ ถือเสียว่าเป็นการพักหลังคลอด ท่านเห็นจะต้องจดจำประสบการณ์ครั้งนี้ไว้ไปจนตลอดชีวิต เมื่อนายรัตนโคตเสนาพาพระครูเจริญมาถึงศูนย์การประชุมแห่งชาติ พระครูบุญมีรายงานว่า ได้พาคณะไปชมช้างเต้นระบำ และพากลับมารับประทานอาหารกลางวันที่โรงแรม ทว่าถึงโรงแรมเมื่อเลยเที่ยงไปแล้ว ภิกษุทั้งหกรูปจึงไม่ได้ฉันเพล ท่านพระครูอยากจะพูดออกมาว่า สมน้ำหน้า ทว่าท่านไม่พูด ได้แต่บอกว่า พอดีโยมเขานิมนต์ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ถวายเพลด้วย ฉันเพลเสร็จเขาก็นิมนต์ให้พักผ่อน ผมก็เลยได้หลับไปหนึ่งงีบ ตื่นแล้วก็มานี่แหละ ภิกษุหกรูปฟังแล้วก็ให้นึกอิจฉาสมภารวัดป่ามะม่วงเสียนัก อิจฉาที่ท่านได้ฉันเพลโปรดติดตามธรรมนิยายอัตตชีวประวัติหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ตอนที่เจ็ดสิบเก้าในคลิปต่อไป